เฮ้ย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  เฮ้ย ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆสุผู้สุคนนะครับครับเมื่อนี้ก็พามา หมายห้วยคะคางบ้านท่าตูมครับกับบ่ได้มาโดนแล้วหมายนี่บ่มีหมายไปครับ ตอนแรกก็ว่าสิไปซ้ำเบิ่งห้วยทั้ง ชีพุ่นครับแต่ไปเบิ่งแล้วโอ้เข้าบ่ได้ครับเข้าไป <laughs> มีรถติดแน่นอน ก็เลยเลาะๆมาเบิ่งห้วยนี่คือเก่า ก็มีร่องรอยการตกอยู่ครับ ช่วงนี้ก็บ่ว่าได้ออกครับเพราะว่าฝนตกครับตอนนี้ก็บรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่ก็สิรอฝนตกกับบ่ได้ตกดอกครับออกมาเลยตกก็ตกมื้อนี้บ่รู้ว่าฝนตกก็ตกเลยแต่ว่าตอนนี้ก็สิค่ำแล้วครับกว่าสิหาหมายได้ไปติดตามรับชมเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได สิได้แต้มบ่มื้อนี้ไป เอาครับยาว ครับมื้อนี้ก็ตกด้วยระยะ 4.5 นะครับตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ เพราะว่า น้ำรู้สึกว่าจะไหลๆเอื่อยๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำออกไป แล้วก็มันล่มๆก็เลยเล่นไม้ตายเกาหลีครับ เอาจะมีอาการให้เบิ่งบ่มื้อนี้สิได้เห็นบ่ สิได้เห็นสักแต้มบ่ ลมมันพัดเข้ามาครับ จะได้เห็นอาการอะไรไหมวันนี้ สิถ้าฝนตกฟ้าเศร้าฝนเศร้าก็คงสิบ่เศร้ากับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย เอา ลองเบิ่งครับ เป็นอย่างไร จะตกหรือบ่ตกฝนจะตกก็ตกจะแดดก็แดดเอาสักอย่าง แต่ตรงนี้ก็มีร่องรอยหน้าดินอยู่ครับเนี่ย มีลักหน้าดินอยู่ แต่ปลาใหญ่ขึ้นหลายแห้งครับ ต้องไปหาตกฝั่งเก่าซะแล้ว ปลาใหญ่สิขึ้นฝั่งนะครับฝั่งทางนั้นครับ ไม้ชี้ก็บ่ค่อย มีหม่องตกกันนาสิมันเดี๋ยวมาไม้นี่ดีกว่าครับ เอาขั้นนาดินมาตีขนมปังไว้ดีกว่าเพราะปลาสวายขึ้นหลายครับ ปลาสวายตัวใหญ่ๆขึ้นหลายมากเลย เอามาลูดเบิ่งก่อนมื้อนี้สิรอดแห้วบ่ สิรอดแห้วบ่ จะรอดแห้วไหมวันนี้ น้ำตรงนี้ก็โอเคพอดีครับพอดี ลึกประมาณเมตรกว่า หรือมันเล่นเลยปลาก็บ่รู้ครับ ต้องเล่น36ใกล้ๆนี่มั้ง ยังบ่มีลม เล่นผิดแล้ว ต้องเล่น36นี่ครับมัน แนวบังลม ไอ้ผักตบบังลมอยู่นิ่งๆนะเล่นผิดแล้วเอ้าบ่มีเวลาอีกแล้วครับ บ่มีเวลาแก้แล้ว ตอนนี้ก็นิ่งเก็บครับ มาเด้สักเห็นอาการสักแต้มนี้ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ทัน มีอาการครับ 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 เอามาลุ้นมาลุ้นครับ จะเป็นตัวอะไรมีอาการครับมีอาการ อาการไหลนิ่มๆนะ อาการไหลสวยอยู่นะแต่ซับบ่ทันครับ จะตามอีกไหม จะตามอีกไหม เอาได้เห็นอาการอยู่ดอกมื้อนี้ น่าจะได้เห็นอาการอยู่ดอก ถอนเหรอ ปลาน้อยอะเอาน้อยก็น้อย ขอให้ได้สับ โอ้ยถอนครับมาแล้วครับถอน สุดดอกเลย ถอนสุดดอกเลย อู้ แต้มแรกมีไซส์เลยครับ ถอนสุดดอกเลยตัวอะไรเอ่ย แต้มแรกมีไซส์เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว แบบนี้แหละไม่ประกอบแบบนี้แหละมันถึงจะหมาน ไม่ใหญ่เท่าไหร่โอ้ไม่ใหญ่แต่แรงดีครับ โอ้นึกว่าของใหญ่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ตะโกกน้อย วายุคือแห้งแทะ ถอนสุดดอกเลยมา คือ โกกน้อยครับโกกน้อย โอ้แรงดีมากเลย มาแล้วครับมาแล้ว โกกน้อยโกกน้อย ปลาจอกครับปลาจอก ถอนสุดดอกเลย <coughs> เอา มาครับ ปลาจอกน้อย ใส่งามๆ เอาแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว มาครับตามต่อจะได้อีกสักแต้มบ่ จะได้อีกสักแต้มไหม หรือจะมาแค่แต้มเดียว บ่ <coughs> มันจะมาแต้มเดียวอยู่บ่ มดแดงก็ได้ ปลาบ่ ปลาหรือคลื่น มดแดง คลื่นหรือปลานี่เฮ้ย ปลาหรือคลื่น เอาดีๆ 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 ลมใหม่เลยครับโอ้ ตามต่อครับ ลมใหม่อีกแล้ว จะมี บิ๊กไซส์เข้ามาไหม แต่ยังบ่เข้านะครับแต่ว่ามัน หน้าเพิ่นมาตกอยู่มันนาปลาน่าสิเข้ามากินเหยื่ออยู่นะ หน้าดินมันต้องตีล่างเหยื่ออยู่นี่นะปลามันต้องเข้ามาตาม ปลาน้อย หรือปลาอะไรมันจะมาเล่นเบาๆอยู่เว้ย ถ้าไม่ลมมาจะเล่นบาลานซ์อยู่ แต่ก็ค่ำแล้วแม่ขึ้นสวยขึ้นอันนั้นอีกเว้ย อุ้ย ไหลสวยอยู่นั่นน่ะ ไม่โดนได้ไงวะ ปลาไหม เฮ้ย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  เฮ้ย โกกน้อยอีกแล้วครับแต่แรงดีมากเลยแต่โกกน้อย โกกน้อยแรงดีมาก เอา ปลาก็กำลังจะเข้าครับแต่ <laughs> หมดเวลาแล้ว ค่ำแล้ว กินลึกเว้ย มาอีกแต้มครับ เอาใส่งามๆอยู่ <coughs> ไปกันต่อ แหน้อยครับ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย หรือได้เยอะก็ แดดเดียว แต่มันไม่น่าได้เยอะแล้วหมดเวลาแล้วครับ มาครับ6 โมงแล้วอีกสักหน่อยครับสักหน่อย สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย กับบ่เห็นทุนพูละ โอ้ยหมดแดงก็ได้ ไม่ตามอ่ะ ถอนสุดดอกอู้ยไม่ทัน ไม่หันมา หันแป๊บเดียว โอ้เม็ดปลา เม็ดปลาเขาแล้วครับ เม็ดปลาเริ่มมาแล้ว อุ้ย อุ้ยหันอีกแล้ว <laughs> ไม่น่าหันเลย สุดดอกอีกแล้ว โอ้ย โอ้ปลาหน่อย ตะโกกหน่อย อุ้ย เดี๋ยว ผ่านซ้ายบ่ โอ้ยผิดจังหวะเลย เอาอีกดิ อย่าเล่นเบาแท้ เอาครับ6 โมงกว่าแล้ว เริ่ม เก็บของครับเพราะว่า มืดละ เดี๋ยวถือว่ามา เทสหมายครับโอ้ปลา ใหญ่ขึ้นน้ำดีมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ ปลา หน่อยครับ ปลาขาวสอยเนี่ย ไปอยู่ไหนมา อีกเด้อ โอ้ยปลา สุดยอดเลย ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอเพียงส่ำนี้ครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว6 โมง 40แล้วครับมืดละ ก็ถือว่ามาเทศไม้ครับมาเทศไม้ได้แต้มอยู่ครับได้แต้มอยู่ ใส่งามอยู่ครับปลา จอกหน่อยใส่งามๆอยู่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับอาทิตย์หน้า ปักหลักไม้นี้นะครับน้ำกำลังดีน้ำกำลังสวยปลาใหญ่ก็ขึ้นหลายครับ ต้องเอาหน้าดินมาตีน้ำ นี่ครับตัวนี้ก็ปลาเล่นอยู่ครับ ก็มีปลาน้อยปลายังเล่นอยู่ แต่ก็คำแล้วถือว่ามาเทศไม้มื้อนี้ก็ โอเคครับได้แต้มครับไม่แห้ว ปลาก็คงจะบ่ได้เอานะ บ่พอกินครับบ่พอกิน3 แต้ม4 แต้มนึง5 แต้มกับปลา อันนั้นน้อย ก็คงจะปล่อยขึ้นครับเดี๋ยวมา เจอไหม มันไปเสียเวลากับไม้พุ่นครับ ถ้ามาไม้นี่เลยก็อาจจะได้หลายแต้มอยู่ ไปครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สู้คนครับถ้าเขามาเบิ่งเขามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้นำก็ดีครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการให้คลิปต่อๆไปครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กันครับไป สำหรับมื้อนี้ก็ คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ